จริงๆเราทำแอนิเมชันทำ video projection ทำ stage อะไรเงี้ยมาค่อนข้างเยอะแล้วคือจริงๆพอทำแอนิเมชันเราก็มันก็เหมือนกับอยู่ในตัวทีนี้ก็เลยเริ่มอยากคิดว่าถ้าเกิดสมมติมันไม่ใช่แค่ในจอไม่ใช่แค่ video projection แต่เป็นของที่มันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้มันจะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยจริงๆก็คือเริ่มจากนั้นไม่ใช่แค่ไม่อยากได้ฉากแบนๆละ ตอนนี้เริ่มไม่ใช่ painting แล้วเริ่มเป็น relief เริ่มเป็นประติมากรรมขึ้นมาที่หลุดออกมาจากจอ จริงดีไซเนอร์ก็ทำมีหน้าที่ศิลปินได้นะแต่ดีไซเนอร์ถ้าเป็นดีไซเนอร์ในกรอบในคำนิยามดีไซเนอร์ก็คือต้องมีคนจ้างก่อนทีนี้คนจ้างเขาบางทีก็อาจจะยังไม่รู้ไม่ทันหรือว่ามองไม่เห็นว่าที่ทำมันทำได้ถึงขนาดนี้นะอาจจะยังไม่เห็นตัวอย่างเอ๊ะมึงคนไทยมีทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยก็เหมือนกับใช้ศิลปะเป็นห้องทดลอง โหแรงบันดาลใจนี่มีอยู่ทั่วไปครับเห็นงานคนนู้นคนนี้อยากทำบ้างมันก็เริ่มจากการเลียนแบบเรียนรู้จากสิ่งโดยรอบพอเริ่มได้ฝึกฝีมือได้นะ แรงบันดาลใจมันก็มาจากงานเก่าของตัวเอง แล้วก็อาจจะเอาเทคนิคอื่นๆที่เราเคยเห็นที่คนอื่นมาทำมาพัฒนาต่อยอดเพิ่ม โลกยุคนี้ทุกคนก็โดนบอกให้นอกกรอบทุกคนก็จะทำอะไรเพี้ยนเพี้ยนพิสดารพิเรนพิเรนเต็มเมืองเต็มโลกหมดเลยตอนนี้นอกกรอบของนอกกรอบก็คืออยู่ในกรอบ ตอนนี้ทุกคนมีแต่คนนอกกรอบไปหมดเลย แต่ตอนนี้ทุกอย่างในโลกนี้หลังจากมี Google ทุกคนสามารถเห็นทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเนี่ยมันมีอย่างอื่นที่มัน นอกเหนือจาก Google มันมีโลก แบบอื่น ที่มันไม่ได้อยู่ใน Google